สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็ในคลิปวันนี้เราจะมารีวิวน้ำตบในดวงใจของเรานะคะให้ทุกคนได้ดูกันซึ่งเราก็ใช้เขามาตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะ กับเจ้าน้องคนนี้ค่ะ DR.WU Intensive Hydrating Essence Toner ที่ทุกคนเห็นขวดสีน้ำเงินนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ สาม ของเขาแล้วนะ ก็ในการพัฒนาปรับปรุงครั้งนี้นะคะ ก็คือเขาแบบทำตามเสียงผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ ก็คือเอ่อหลายๆคนนะก็ว่าเฮ้ยบางทีแบบทาครีมไปแล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้ายังไม่ชุ่มชื้นเลย ยังมีความแห้งกร้านอยู่หรือว่าทาไปตอนเช้าเนี่ยก็ชุ่มชื้นดี แต่ว่าระหว่างวันอะผิวก็แบบแห้งอีกแล้วนะคะ หรือว่าบางคนที่แบบว่าทาครีมชุ่มชื้นมากๆ แต่ว่าด้วยความที่มันชุ่มชื้นมากเนื้อมันอาจจะมีความหนักใช่ป่ะ แล้วก็อาจจะอุดตันอะไรอย่างงี้นะคะ ก่อให้เกิดสิวอีกเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ DR.WU Hydrating รุ่นที่สามนี่ค่ะเขาก็ทำออกมาเพื่อแก้ไขปัญหานั้นนะคะ ทุกคนก็คือพัฒนาออกมาให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเอง ก็จริงๆแล้วใน line Hydrating เนี่ยค่ะทุกคนเขาก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะคะ ตั้งแต่แบบ cleansing นะคะ หรือว่า essence toner serum นะคะ แล้วก็มีครีมด้วยเนาะก็คือครบวงจรเลยนะคะ แต่ว่าตัวเด่นๆที่เราอยากเอามาแนะนำนะคะ ก็จะมี สอง ตัวนี้น้ำตบนะคะ แล้วก็เป็นตัวเซรั่ม ซึ่งความพิเศษใน line Hydrating นี่นะคะ ก็คือเป็นสาร Hyalucomplex ของ DR.WU นี่แหละ ก็คือเป็นสารเอกสิทธิ์ของเขานะคะ มันก็จะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นแบบสูตรเฉพาะของทางแบรนด์อะไรเงี้ยที่แบบไม่สามารถมีแบรนด์ไหนมาทำเลียนแบบได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเอกสิทธิ์ของทางแบรนด์นะเนาะเขาก็จะประกอบไปด้วย hyaluronic หลายตัวด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วข้อมูลตรงนี้ที่ทางแบรนด์ให้มามันค่อนข้างแบบว่า วิชาการนิดนึงเอออีฟก็พยายามเอามาแบบสรุปนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น เขาก็จะมีสารเด่นๆอยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ มาที่ตัวแรกนะคะก็คือ เอ็น เอ เอส เอช เอ นะคะ หรือว่า Non Animal Stabilized Hyaluronic Acid ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาจากญี่ปุ่นนะ เขาจะเป็น Hyaluronic Acid โมเลกุลใหญ่นะคะ ทุกคนลองนึกพอมันโมเลกุลใหญ่มันก็จะแบบเอ่อไม่ได้ซึมลึกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาช่วยปกป้องผิวชั้นนอกค่ะ ให้คงความชุ่มชื้นไว้นะคะ หรือว่าเป็นตัวที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นนั่นเอง ต่อมาตัวที่สองนะคะก็คือ Hyalo Oligo ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีขนาดเล็กมากนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นาโนเมตรเท่านั้นเอง เขาก็เลยสามารถซึมสู่แบบชั้นล่างของผิวได้เลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยสามารถซึมได้ถึงชั้นล่างของ epidermis เลย epidermis ก็คือเอ่อผิวแบบหนังกำพร้าของเราอะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะช่วยผิวชุ่มชื้นจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะตัวที่สามนะคะ Hyalufic จี แอล จากเยอรมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำงานในชั้นหนังแท้หรือว่าชั้น dermis เขาจะช่วยเพิ่มการกักเก็บความชุ่มชื้นในผิว แล้วก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นในผิวนะคะ แล้วก็จะช่วยลดการเกิดริ้วรอยได้ด้วย คือพูดง่ายๆนะคะ ตัว Hydrating ของ DR.WU เนี่ยก็คือเขาจะทำงานแบบครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวใช่ไหมแล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วยนะคะ สุดท้ายก็คือเป็นการเก็บรักษาความชุ่มชื้นในผิวไว้ให้แบบยาวนานตลอดทั้งวันนั่นเอง อย่างตัวนี้นะคะพีอยากเอามาแนะนำกันมากๆเลยนะ ก็คือเขาสามารถเป็นทั้งโทนเนอร์นะคะ แล้วก็เป็นทั้งน้ำตบไปได้ในตัวเดียวกันเลย ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่แต่งสี ไม่มีพาราเบนด้วยนะคะ แล้วก็เป็น non acnegenic นะคะ ก็คือไม่ก่อให้เกิดสิว เพราะฉะนั้นคนไหนที่แบบมีแนวโน้มว่าผิวเราจะแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้สำหรับเนื้อของตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น signature ของเขาเลยค่ะทุกคน เนื้อจะใสๆยืดๆลื่นๆนะคะ ทาไปแล้วเนี่ยเขาจะเคลือบผิวอยู่สักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวนะคะ คือทาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้หายวับไปเลยก็คือเวลาใช้นะคะ ใช้หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยซับหน้าให้แบบพอแห้ง เทใส่ฝ่ามือนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วหน้าได้เลยค่ะ คนไหนที่ผิวแห้งนะคะ ตัวนี้สามารถชโลมให้ชุ่มๆทั่วหน้าได้เลยนะ แล้วก็คนที่มีปัญหาผดผื่นนะคะ หรือว่าระคายเคืองจากการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆค่ะก็จากที่ใช้ตัวนี้มานะคะ บอกเลยว่าคือเรารู้สึกได้เลยว่าแบบผิวมันจะมีความ glow glow ขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้ใช้ง่ายค่ะ ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย คนไหนที่ผิวมันนะคะ ก็ใช้ได้เพราะว่าตัวนี้เขาจะเข้าไปแบบว่าเหมือนปรับสมดุลความชุ่มชื้นในผิวเราอะหรือว่าใครที่แบบผิวขาดน้ำนะคะ หรือว่าผิวผสมอะไรเงี้ยเนาะก็สามารถใช้ได้ และคนไหนที่ผิวแห้งนะคะ ผิวแห้งนี่แบบยิ่งต้องใช้เลยอะคือที่ใช้มารู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เด้งขึ้นจริงๆ แล้วเมื่อผิวเราชุ่มชื้นดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ความเปล่งประกายความใสอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆตามมาเองนะ ผิวของเราโดยรวมเนี่ยมันก็จะแบบดูสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าคนไหนที่แบบเฮ้ยไปทำเลเซอร์มาแล้วหน้าแห้งหน้าบางอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้แบบทาหน้าได้นะคะ เขาก็จะช่วยแบบว่าปลอบประโลมผิวอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นดีมากขึ้นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราอยากแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ ก็คือตัวเซรั่มค่ะทุกคน ซึ่งเซรั่มเนี่ยเขาก็จะมีความเข้มข้นนะคะ คือก็จะช่วยผิวเนี่ยชุ่มชื้นสุดๆค่ะทุกคน แล้วก็แบบผิวดู glow เปล่งปลั่งไปตลอดทั้งวัน คือด้วยตัวเซรั่มเนี่ยเขาจะให้ความฉ่ำน้ำมากกว่าตัวน้ำตบนะคะ บอกเลยว่าใช้คู่กันคือ work มากๆจริงๆ ยิ่งคนไหนแบบผิวแห้งลอกเป็นขุยผิวขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้แล้วเนี่ยเขาช่วยปรับสมดุลผิวเนาะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาปกตินะคะสำหรับเนื้อตัวนี้นะคะก็จะมีความใสๆลื่นๆค่ะ ทาแล้วเนี่ยไม่เหนียวเลยนะคะ รอสักแป๊บนึงเนี่ยเขาก็จะซึมเข้าผิวหมดนะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะอะไรไว้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็กวาดรางวัลมาเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาการันตีมาด้วย Beauty Awards มาทั้งหมด สิบเอ็ด รางวัลเลยนะคะ แล้วก็ feedback ของตัวเซรั่มเนี่ยก็แบบดีมากๆเหมือนกันนะคะ ไม่แพ้ตัวน้ำตบเลยและนี่นะก็เป็นผลการใช้งานของอีฟเองนะคะ ทั้ง สาม วันก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นจริงๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลอง DR.WU Hydrating นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็หาซื้อได้แล้วที่วัตสันนะคะ หรือว่าทางช่องทางออนไลน์นะคะ มีหลายที่เลยนะ ทั้ง ไลน์ at DR.WU Thailand นะคะ หรือว่าจะเป็นใน Shopee นะคะ แล้วก็ใน Lazada ก็มีค่ะ สะดวกช่องทางไหนนะคะ เชิญไปจัดกันได้เลย confirm เลยว่าอันเนี้ยใช้ดีมากจริงๆนะคะ เราเป็นแฟน DR.WU Hydrating มาแบบตั้งแต่รุ่นแรกเลยอะแล้วก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคะ อันนี้ โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ แล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย